สวัสดีค่ะชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ดวงความรักของคุณเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ดิฉันครูA ปัทมพร นักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่จะมาทำนายดวงให้กับคุณโดยแบ่งออกเป็น สาม part ค่ะ part ที่หนึ่ง คนโสดราศีตุล part ที่สอง ชาวราศีตุลที่มีคู่ครองแล้ว และมีคนรักแล้วนะคะก็และ part ที่สามนะคะ ชาวราศีตุลที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบ general reading ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมค่ะ มาดู part แรกกันเลยนะคะ ชาวราศีตุลที่มีที่เป็นคนโสดนะคะ โสดอยู่จะเป็นอย่างไรบ้าง ดวงความรักเดือนนี้ เดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง คนโสด คนโสดราศีตุลคะ คุณมีโอกาสที่จะได้มีคู่ มีคนเข้ามาคุย มีคนเข้ามาทำให้หัวใจของคุณวิวว้าวนะคะ แล้วก็คนที่เข้ามานะคะ สำหรับผู้ชาย คุณราศีตุลที่เป็นผู้ชาย ผู้หญิงที่เข้ามานะคะ ที่ทำให้คุณเนี่ยอยากจะมีคู่ละ คนคนนั้นสมบูรณ์พร้อมเหมือนเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะ ผิวขาวๆ อวบๆ นิดๆนะคะ เหมาะที่จะเป็นแม่พันธุ์นะคะ เป็นแม่บ้านแม่เรือนกิริยานุ่มนวลนะคะ รู้จักเอาอกเอาใจทำกับข้าวเก่งนะคะ มีแนวโน้มที่จะมาเป็นภรรยาที่ดีได้ทีเดียวเลยนะคะ สำหรับชาวราศีตุลที่เป็นผู้หญิงนะคะ คนที่จะเข้ามาเนี่ยเป็นผู้ชายที่น่าจะอ่อนกว่าคุณนะคะ <laughs> กินเด็กแล้ว ถึงเวลาได้กินเด็กแล้วนะคะ <laughs> ถ้าใครชอบก็กินได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ดูๆกันไปก่อนนะคะ จากเด็กเราก็แบบว่าเลี้ยงดูกันไปเรื่อยๆดูก่อนนะคะ ซึ่งเด็กคนนี้เขาก็เป็นเด็กที่มี นิสัย เป็นผู้ใหญ่นะคะ ไม่ใช่เด็กกระจองงอแงนะเป็นผู้ใหญ่ เป็นเด็กที่มีความเป็นผู้ใหญ่เกินตัวเลยทีเดียวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็รับใบสมัครไว้ดูแลกันไปก่อนนะคะ ถือได้ว่าคนโสดมีโอกาสที่จะ ได้เจอคนถูกใจนะคะ เดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ไป part ที่สองกันเลยค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ part ที่สองคนมีคู่แล้วชาวตุล จะเป็นอย่างไร มีแฟนแล้ว คบกันแล้ว มั่นกันแล้ว เป็นแฟนกันแล้ว ดูใจกันอยู่ มีครอบครัวแล้ว มีลูกแล้ว ได้หมดค่ะ ขอให้คุณมีคู่นะคะ ดูซิว่าคู่ของคุณจะเป็นอย่างไร ชาวราศีตุล ดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไร โอ้โห สบายใจได้นะคะ มีความสุขดี มีความสุขดีสำหรับคนมีคู่แล้วมีความรักแล้วนะคะ มีคนคุยแล้วของชาวราศีตุลเนี่ย เอาเป็นว่าดวงดี ดวงความรักดี มีความสุข The Lover ขึ้นนะคะ ยืนยันการันตีได้ว่าดวงความรักของคุณเนี่ย พลังงานบวก พลังงาน Love เนี่ย เต็มเดือนเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีละหองละแหงกันมาบ้าง ก็ไม่เป็นไร อภัยซึ่งกันและกัน ลิ้นกับฟันกระทบกัน เป็นของธรรมดา อภัยกันไปนะคะ เพื่อสร้างความสงบให้กับชีวิตคู่ชีวิตรักของเรา เพราะดวงความรักของคุณดีนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปเราจะไป part ที่สามกันเลยนะคะ ความสัมพันธ์ของคนที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวราศีตุล ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง โอ้โห มีแนวโน้มที่จะ คอมมิตเมนต์ นะ มีความสัมพันธ์ที่มันจะชัดเจนขึ้นนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วย ไพ่สิบถ้วยขึ้น ไพ่แต่งงาน ไพ่ ไพ่ความมีครอบครัว มีพ่อมีแม่มีลูก สร้างครอบครัวขึ้น ในอนาคตอันใกล้ ยิ้มรับไว้เลยค่ะ ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีตุลนะคะ คุณมีแนวโน้มที่จะได้สานสัมพันธ์ไปสู่ความเป็นครอบครัว การแต่งงาน การครองคู่กันไปยาวๆนะคะ จนแก่จนเฒ่า แล้วก็มี คอมมิตเมนต์ นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นสเต็ปขั้นตอนขึ้นอยู่แต่ละพื้นดวงของคุณและเขาด้วยนะคะ ว่ามีดวงมีคู่ง่ายหรือมีคู่ยาก มีครอบครัวง่ายหรือมีครอบครัวยากนะคะ แต่แนวโน้มก็ดีนะคะ พลังงานออกมาบวกเต็มๆเลยนะคะ ดี ดีมากๆเลย เพราะว่าที่ผ่านมานะ <laughs> คุณทนมาละ คุณทนกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี้ย มา มาค่อนข้างนานระยะหนึ่งแล้วล่ะนะคะ แล้วตอนนี้มันจะชัดเจนขึ้น เอาละค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับชาวตุลที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ของคุณจะชัดเจนขึ้นแน่นอนค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ค่ะ ก็ การทำนายของดิฉันนะคะ ครู A ปัทมพร นักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่เนี่ย ดิฉันรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ด้วยไพ่ทาโร่และการผูกดวงดูพื้นดวงนะคะ ก็ถ้าสนใจปรึกษานะคะ ในเรื่องของการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่ ดูพื้นดวง ดูดวงปัจจุบันใน อนาคตนะคะ จะเป็นอย่างไร แล้วก็มีข้อคำถามอยากจะให้ไพ่เนี่ยได้ช่วยทำนาย ก็ กดลิงก์เข้ามานะคะ ดิฉันทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ที่ description เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับท่านที่มาพบคลิปของดิฉันเป็นครั้งแรกนะคะ ดิฉันเชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราเนี่ยมันถูกจัดวางเรียงไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตามสเต็ปเจอเรื่องนี้แล้วก็ต้องเจอเรื่องนี้ไปเรื่อยๆ เราจะได้มาเจอกันอีกไหมก็อยู่ที่คุณค่ะ ถ้าอยากจะมารับพลังงานบวกนะคะ จากไพ่ทาโร่ที่ดิฉันอ่านให้คุณฟัง ก็กดติดตามดิฉันมานะคะ เพื่อที่เราจะได้มาส่งพลังงานบวกจากไพ่ทาโร่ซึ่งดิฉันใช้ประสบการณ์กว่า ยี่สิบห้า ปีในการอยู่กับไพ่ทาโร่เนี้ยอ่านหน้าไพ่สื่อพลังงานบวกถึงคุณค่ะ กดกระดิ่งนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ และดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยที่ท่านกำลังชมการทำนายไพ่ทาโร่ของดิฉันในครั้งนี้นะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยที่คุณเสียสละเวลาเข้ามาชม แล้วก็มารับพลังงานบวก การอ่านไพ่ทาโร่นะคะ ที่ดิฉันได้สื่อพลังงานบวกถึงคุณไป ขอบคุณที่กดติดตาม ดิฉันนะคะ เราจะได้มาเจอกันอีก กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ คอมเมนต์เข้ามานะคะ จะได้รู้ว่าคุณรู้สึกยังไงกับการทำนายของดิฉัน การเข้ามารับพลังงานบวกจากไพ่ทาโร่ที่ดิฉันสื่อถึงคุณ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ ขอให้คุณโชคดี แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ